วันนี้ผมจะมาทดลองการไลฟ์สดนะครับ อยากรู้ว่ามันทำงานยังไง มันมีปุ่มอะไรให้กดนะครับ จะได้เผื่อเจอสถานการณ์ไปเที่ยวหรือว่าเจออะไรแบบวิวสวยๆจะได้ลองถ่ายทอดสดหรือว่าไลฟ์ให้กับ ผู้ติดตามได้ชมนะครับ ก็ผมชื่อเล่นจริงๆของผมคือชื่อเทพนะครับ ชื่อช่อง YouTube ก็ Forty Forest ครับ เดิมทีผมเคยทำ YouTube เมื่อสัก 4-5 ปีที่แล้วนะครับ ก็ ตอนนั้นใช้ชื่อว่าไปกรุงเทพ ก็ทำอยู่ประมาณสัก 4-5 เดือนมั้ง ก็เลิกทำไป เพราะว่าตอนนั้น คือ อยากทำเพราะว่าเฮ้ย มันได้เงินหรือเปล่า เราก็เลยอยากได้เงิน เราก็เลยทำได้ 4-5 เดือน แต่ก็ คนดูก็น้อย แล้วก็รู้สึกใช้พลังงานเยอะ ผมก็เลย แล้วที่สำคัญคือช่วงที่ทำก็ไม่ได้เงินเนาะ ผมก็เลย เลิกทำเลย แล้วก็ ช่วงที่ตัดสินใจเลิกก็คือ บอกกับตัวเองว่า จะไม่ทำ YouTube อีกต่อไป จนเมื่อสัก 3-4 เดือนที่แล้วผมไป เปิด Facebook เนาะ เจอคลิปรีวของ Facebook ของฝรั่งคนหนึ่ง เขาทำคลิปเดินป่า แล้วก็ ผมดูแล้วมันมีความสุข แล้วก็เฮ้ย ดูแล้วฮาดี ผมก็ รู้สึกชอบก็เลยแวบขึ้นมาในหัวเลยว่าเฮ้ย เราจะลองกลับมาทำ YouTube อีกครั้งหนึ่งดีไหม ผมก็เลยตัดสินใจมาลองทำอีกสักรอบหนึ่ง แต่ก็เปลี่ยนชื่อใหม่จากช่องเดิมที่ชื่อว่า ไปกรุงเทพเป็น Forty Forest นะครับ ภาษาไทยก็ 40 ป่า ผมก็ลุย ถ่ายคลิปคล้ายๆเขา นั่นแหละ ไปเดินป่าที่เขาใหญ่ทำเป็นคลิปสั้น แล้วก็เอาลงในรีวใน Facebook นะ ลงไปก็ไม่ค่อยมีคนดู ก็ลงไปทุกวันแหละ ตอนนั้นจำได้น่าจะลง 6 โมงทุก 6 โมงเช้ามั้ง ทุกวันเลย ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมิถุนาจนถึงสิ้นเดือนมิถุนานะ คราวนี้ มันมีแวบหนึ่งผมก็นอนอยู่จำได้วันที่น่าจะ 26 มิถุนายนนะ ผมนอนอยู่แล้วคราวนี้ตื่นมากลางดึกประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยแหละ ก็ แวบขึ้นมาเราลอง เอาคลิปสั้นลงใน YouTube สิผมก็เลยเอา คลิปสั้นที่ถ่ายเล่นๆเป็นต้นไทรเอ้ยไม่ใช่ต้นไทรต้นสักที่บ้านถ่ายเล่นๆแล้วก็โพสต์ลงเลยใน YouTube ปรากฏว่าเฮ้ยคนดูเป็นพันเลยนะแค่จากช่วง เที่ยงคืนตีหนึ่งจนถึง6 โมงเช้าเฮ้ยทำไมคนดูมันเยอะจังเอ้ยเราก็รู้สึกดีว่างั้นเถอะนะ <laughs> ก็เลยคราวนี้ก็เลยลองเอาคลิปที่เดินป่า เอามาลงใน YouTube แบบ หลายๆคลิปนะ ปรากฏว่าเหมือนคนดูเขาชอบนะก็มีคนมากดติดตาม กดไลค์มาคอมเมนต์ ช่วงปลายเดือนมิถุนา ผมก็เลยเราก็ ลองมา ทำจริงๆจังๆอีกสักครั้งหนึ่ง ผมก็เลยทำคลิปเกี่ยวกับแนวนี้แหละพาเที่ยวชมธรรมชาติ แล้วก็เดินป่าก็ยังทางเดินยังสะดวกอยู่ยังไม่ได้แบบลุยทรหดอดทนขนาดนั้นนะ แล้วก็ถ่ายคลิป จนมา ช่วงกลางเดือนกรกฎาคมก็ ลองถ่ายคลิปยาว ซึ่งปกติผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูดอยู่แล้วนะพูดก็ ไม่ค่อยจะ สื่อสารกับใครไม่ค่อยจะ รู้เรื่องอะไรนี่คิดเอาเองนะ ก็เลย ไปถ่ายคลิปยาวที่ เขาใหญ่แล้วก็ลงไปตอนนั้นเป็นคลิป ดูเก้งที่เขาใหญ่พอดีเก้งเขาข้ามถนนมา ผมก็ถ่ายจังหวะนั้นพอดีปรากฏว่าคนดูชอบตอนนี้ก็ยอดดูคลิปนั้น 28,000 วิวแล้ว โอ้โห ก็ดีครับ ส่วน ต่อไปก็จะ ช่องผมก็จะทำเกี่ยวกับนี่แหละ พาเที่ยวชมธรรมชาติต้นไม้ใบไม้ ดอกไม้ใบหญ้าอาจจะมีคลิปถ่าย ต้นไม้ดอกไม้ข้างบ้านด้วยนะครับ แทรกมานิดๆหน่อยๆ ก็ที่บ้านก็จะมีปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง ข้างๆนิดหน่อยนะครับหรือว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ ผมอยากจะถ่ายให้มาชมก็คือเกี่ยวกับ การถ่ายภาพซึ่งผมก็ชอบการถ่ายภาพอยู่แล้วอาจจะมีเทคนิคการถ่ายภาพหรือว่า มุมถ่ายภาพแปลกๆ ก็อาจจะมีลงในช่องของผมบ้างนะครับ แต่หลักๆก็จะเป็น พาเที่ยวชมธรรมชาติ ต้นไม้ภูเขาใบไม้ดอกไม้ใบหญ้า อยู่กับธรรมชาติแล้วมัน รู้สึกมีความสุขสงบสบายสบายใจ ไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับใคร เดี๋ยวผมลองดูสิ ตอนนี้มีคนดูผมอยู่1คน <laughs> แล้วปุ่มนี้ จะเรียนรู้ว่าแต่ละปุ่มมันทำยังไงอะไรเงี้ย ทำไงวะเนี่ย ยกเลิก เมื่อกี้เห็นมีข้อความ เดี๋ยวจะลองสลับ อ๋อ นี่สลับ กล้อง อันนี้จะเป็นกล้องหลัง ผมนั่งอยู่ใน ครัวที่บ้านนะครับ อันนี้ก็จะกลับมา กล้องหน้านี้ เพิ่มแสง อ๋อ เพิ่มแสงให้มันสว่างขึ้น ปิดแสงมันก็จะมืด ต้อง ดูกล้อง ถ้าจะดูกับ ถ้าจะมองกล้องคือให้มองที่จุดเขียวที่กล้องหน้า <laughs> อย่าไปมองหน้าตัวเอง ในภาพที่เห็น โอเค ถ้างั้นเดี๋ยว ผมจบไลฟ์แค่นี้แล้วกันนะครับ เป็นการทดลอง เฉยๆว่าแต่ละปุ่มแต่ละจุดมันต้องกดมันใช้งานยังไง นั่นแหละเหมือนเผื่อไปเจอสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ อยากจะให้ชมกันสดๆไปพร้อมกับผม จะได้ลองใช้โหมดไลฟ์สดของ YouTube นะครับ โอเค ขอบคุณผู้ติดตามของผมตอนนี้ อ๋อ มีทั้งหมด 672 คนนะครับ ไม่รู้ว่า มันมากหรือน้อยนะในระยะเวลา 3 เดือน จากเดิมทีที่ผมทำช่องไปกรุงเทพมีอยู่แล้ว 115 เพิ่มมาอีกประมาณสัก 500 กว่าคน ภายใน 3 เดือนนี้ ก็น่าจะเยอะละมั้ง <laughs> คงมีคนชอบละมั้งเขาถึงกดติดตามผมก็ขอบคุณ ทุกคนที่กดติดตามผมชมคลิปผม ผมอาจจะ พูดไม่ค่อยชัดพูด ลำดับไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ก็น่าจะเป็น สไตล์เป็น รูปแบบการนำเสนอของผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมนะครับ โอเคแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย